กลับไปถึงสาวน้อยจากหมู่บ้านอันข้างไกลหลงเข้าไปข้างในป่าบุฟ้าปุไพรแมกไม้ท่องไปกลางราตรีกับจดหมายสีจางที่ปลายทางคือข้าได้หาถึงความมืดมนแห่งนี้
ณเมืองนครแห่งหนึ่ง ซึ่งกลายเป็นตำนานเล่าขานมานานจากรุ่นสู่รุ่น เกี่ยวกับองค์ราชาผู้ที่หลงไหลในอำนาจ กับเทพธิดาแห่งการประทานพร เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าขานเพื่อเตือนใจให้กับผู้ที่มักมากในอำนาจ ทรัพย์สิน ชื่อเสียงและเงินตราที่เป็นเพียงของนอกกายเท่านั้น ซึ่งในเรื่องเล่านั้นได้ถูกเล่าขานไว้ว่า มีเด็กหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือการที่เขาจะสามารถดูแลคนรักของเขาได้เป็นอย่างดี ไม่ให้คนที่เขารักต้องมาอดอยากหรือลำบาก และเพื่อชีวิตครอบครัวในอนาคตที่สุขสบาย เขาจึงพยายามอย่างหนัก เพื่อที่จะไต่เต้าตนเองให้กลายเป็นผู้ครองเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง โดยมีคนรักของเขาคอยให้กำลังใจและคอยดูแล สนับสนุน ความคิดและการกระทำของเขาอยู่ห่างๆและหญิงสาวก็ได้แต่เฝ้ารอมองดูความสำเร็จของคนรักของเธอตลอดเวลา แต่ด้วยความที่ชายหนุ่มหรือผู้ปกครองเมืองนั้นไม่ได้พอใจกับความสำเร็จเพียงเท่านี้ของตน ชายหนุ่มจึงทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ตนเองได้เป็นผู้ที่เรียกว่าองค์ราชาเท่านั้น ไม่นานนัก ชายหนุ่มได้ยินเกี่ยวกับเรื่องเล่าของเทพธิดาประทานพรองค์หนึ่ง ซึ่งว่ากันว่าหากอัญเชิญเทพธิดาองค์นี้ลงมา ผู้ที่อัญเชิญจะสามารถขอพรสิ่งใดก็ได้ตามใจปรารถนา แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่เหมาะสมกันอีกด้วย เมื่อได้ยินเช่นนั้น ชายหนุ่มไม่รอช้า ได้รวบรวมผู้ที่สามารถทำพิธีเพื่ออัญเชิญเทพธิดาลงมา และแน่นอน เรื่องนี้คนรักของชายหนุ่มกลับไม่เห็นด้วยเลยสักนิด เพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนนั้นคืออะไร
ท่านพี่ ข้าคิดว่าเราไม่ควรที่จะอัญเชิญเทพธิดาองค์นี้ออกมา เพราะข้ารู้สึกว่าสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนนั้นมันหนักหนามากมายยิ่งนัก
ถ้าเพื่ออำนาจและเงินทอง ไม่ว่าอะไร ข้าก็สามารถแลกได้อยู่แล้ว
แต่ว่าข้าคิดว่า
ไม่ต้องมีแต่อะไรทั้งนั้น เพราะที่ข้าทำทุกอย่างมาถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่เพราะว่าพวกเราสองคนจะได้อยู่กันอย่างสุขสบายหรอกเหรอ
แต่ข้าไม่ได้อยากได้สิ่งเหล่านั้นเลย สิ่งที่ข้าต้องการคือแค่เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็เท่านั้นเอง
ไม่นานนัก พิธีก็ได้ถูกจัดขึ้นตามคำสั่งของผู้ครองเมือง ทั่วทั้งลานพิธีเต็มไปด้วยเสียงบทสวดดังขึ้นเรื่อยๆ
<laughs> <laughs> ท่านเทพธิดา โปรดลงมาเสียเถิด ไม่ว่าท่านจะขอแลกอะไรกับพร ข้าก็สามารถให้ท่านได้ทั้งหมด <laughs>
ก้มกราบขอพรวิงวอนจากฟ้าบันดาลสำราญและความสุขจะยอมทนทุกข์เพื่อยืมฤทธางเทวาได้หรือ เฝ้าสังเกตลงมาจากที่ว่าเมืองบน คอยตัดสินหนึ่งชีวิตให้สุขสม หรือให้จมดำดิ่ง อุ่นไอที่เหน็บหนาวเรากับเทพธิดาหรือปีศาจคอย ตัดสิน โชคชะตา ให้เป็นไป ฉันอยู่ที่ใดไกลนะไกล ที่ไรอาคมมันเชิญเรามาตรงนี้ไหนจะต้องการสิ่งใดจงบอก วิงวอนขอพรปรารถนา ต้องการสิ่งใดจงเอ่ยมา สัญญาพันธะติดตรึงไว้ ใต้เงาความโลภที่ไร้ปลายทางแต่หากสิ่งที่ฝันต้องยอมมอบกอดการเสียใจการทรมานแลกได้ใช่ไหม มั่นใจใช่ไหม
<laughs> เหล่าสาวกที่น่ารักทั้งหลาย พวกเจ้ามั่นใจแล้วใช่หรือไม่ ที่จะขอพรอะไรก็ได้ดังที่เจ้าปรารถนา แต่อย่าลืมล่ะ การขอพรนั้นมักมีการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
ข้ากราบขอความเรื่องรองศักดาเศรษฐาปาชัยมีบังเกิดจักเปิดประตูสู่ความเกรียงไกรตาบวายชีวา ขอเสพโสภาบรรดาดอกฟ้าบริวารการดามิกาบนแหวกวายจนลึกท่ามกลางสายชนทรัพย์สินเงินตรา
หากฉันโดนบันดาลจากวิมาน
เจ้าใฝ่ฝัน ราคาของมันจะแสนบีบคั้นจะยอมได้หรือ
หากเพียงเศษหนึ่งจากฝันสวรรค์วิมานร้อยพันนั้นหรือ ข้ายอมเจียดมันให้ท่าน ถวายเครื่องบรรณาการ
เหล่าสาวกที่น่ารักทั้งหลาย จงไปเอาสิ่งสำคัญของชายหนุ่มนั้นมาให้ข้า
ตามประสงค์องค์เทพธิดา
ไม่นะ อย่าทำอะไรข้าเลย อย่า
โหยหาความต้องการสักเท่าไหร่เหล่ามวลมนุษย์ที่ถูกจองจำอยู่ในกิเลสนั้น แม้จะได้ประทานพระพรที่ใฝ่ฝัน แต่มันยังไม่พออีกเลยหรือ ยอมให้ความเลวทรามครอบงำร่างวิญญาณจนลุกลามอย่างไฟเผาอย่างนั้นหรือสองมือของเราคงถึงเวลาลงทัน ของบรรณาการอย่างสุดท้ายละลายหมดไปที่ผ่านมา สัญญาเหล่านั้นที่ผูกไว้ ฉันข้าจะต้องชดใช้สูญไป กระชากดวงชีวิต นี่แหละการแลกเปลี่ยนที่เจ้าชิงยังไงล่ะ ถึงคราวสุดท้ายมาลายสิ้นไปจากตรงนี้ และโลกของเราต่อจากนี้ บัญชาของเราต่อจากนี้ อำนาจของเราต่อจากนี้ ก้มกราบขอพรวิงวอนจากฟ้าบันดาลสำราญและความสุข จะยอมทนทุกข์เพื่อยืมฤทธาแห่งเทวาได้หรือ
ทุกอย่างสลายหายไป และหลงเหลือไว้เป็นเพียงตำนาน ที่เล่าสืบต่อเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจไว้เท่านั้น